ขณะนี้ผมอยู่ที่เมืองไถจงภาคกลางของเกาะไต้หวัน จะให้ดูว่าประเทศเขาที่ต้องเจอพายุปีหนึ่ง10 ลูก ถึง15 ลูกเนี่ยเขาจะต้องมีระบบการระบายน้ำในตัวเมืองใหญ่ๆอย่างสำคัญ ให้ดูด้านหลังผม นี่จริงๆแล้วเป็นคลองที่ใหญ่มาก ในตัวเมือง แต่ว่า ตอนนี้คลองเขาไม่มีน้ำเลยเหลือแค่ ระบายน้ำตรงกลางนิดเดียว แต่พอเข้าฤดูฝน ซึ่งอีกประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะ เวลาฝนมามันจะมาแบบ ทะลักทลายจนบางทีท่วมเมืองท่วมอะไรไปเลยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีขุดคลองรองรับไว้ ใหญ่มาก ใหญ่ตั้งประมาณอีกสัก5 เท่า 10 เท่า และระบายน้ำทีเดียวลงทะเลไปเลย นี่คือวิธีการแก้ปัญหาที่ มีการแก้ปัญหาแบบเป็นระบบ ให้ดูนะครับไต้หวันเนี่ยก็มี คนที่ เก่งแล้วก็ทุ่มเทเพื่อสังคม อย่างจริงจังเป็นตัวอย่างของเราไม่แพ้ญี่ปุ่นไม่แพ้เกาหลี ให้ดูเป็นข้อคิดนะครับ น้ำระบายอย่างแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะถ้าเป็นบ้านเราก็คลองอะไรหลายๆคลองมหานาคคลองอะไรเลยคลองแสนแสบเหม็นนะ ฤดูฝนก็ยังเหม็นไม่มีการระบายไม่มีการคิด วางระบบ อันนี้ขออภัยที่เอามาเปรียบเทียบ แล้วก็ดูว่าเขาเนี่ยเมืองเขาใหญ่มากแต่เขา มีวิธีการคิดจัดสรร ตอนนี้ก็กลายเป็นวิวที่สวยงามนะ สองข้างทางแห้งแต่ว่าถ้า ฤดูน้ำหลากฤดูฝนตกน้ำท่วมเขาจะกลายเป็นที่ระบายน้ำที่ดีมากเลย สวัสดีครับ